สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนเน่ก็จะพามาชมสินค้าอีกแล้วนะคะ เข้ามาใหม่นะคะเป็นตัว DT นะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะมีหลังคาแตกมาจากลูกค้าเดิมนะคะ ก็เลยเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์สวยมากนะคะ ลูกค้าคูโบต้านะคะ L5018DT นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง 530,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเพียง พอคาหน่อยพี่น้อง ราคาเพียง 530,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดาวเพียง 25,000 บาทนะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 63 นะคะลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 63 นะคะ ยางหน้าใช้งานได้อีก 70% นะคะ ยางหลังใช้งานได้อีกนานเลยนะคะ เหมาะหุ้มให้ใหม่นะคะลูกค้า แต่ว่าคันนี้ยังเป็นสีเดิมอยู่นะคะ สีเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ เดี๋ยวให้ชมเลขไมล์กันบ้างนะคะ เลขไมล์นะคะที่ 1,503 ชั่วโมงนะคะ 1,503 ชั่วโมงนะคะ ส่งงวดเป็นรายปีรายเดือนได้หมดนะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวเพียง 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ จองวันนี้นะคะมีฟรีค่าพรบนะคะ 4,500 บาทนะคะ ดูด้านหลังกันบ้างนะคะ รอยมาร์กนะคะอยู่เหมือนเดิมนะคะ รอยมาร์กอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ หมายเลขที่ 106 นะคะ 106 นะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ก็จะมีใบมีดดันดินหน้าและผานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผานได้นะคะ ว่าจะรับเป็นผานอะไรนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้า จำหมายเลขรถให้ได้นะคะ 106 นะคะ เก็บงานให้ฟรีบริการส่งฟรี 400 กิโลเมตรแรกนะคะ ลูกค้า แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สนใจโทรได้เลยนะคะที่ 0981255301 นะคะ 0942640798 0858529515 นะคะ อยากได้รถไปใช้งานหรือว่าชมสินค้าจริงนะคะ พิกัดร้านนะคะ 204 ค่ะ หมู่ 21 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะคูโบต้า 50 แรงม้าคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนเน่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ